ฮุนเซนทำทั้งหมดเพื่อลูกชายของเขา เขาสร้างความขัดแย้งเรื่องพรมแดนเพื่อเสริมสร้างจุดยืนของลูกชาย สร้างภาพให้ชาวเขมรศรัทธา ปูทางลูกชายเขาสืบทอดอำนาจ สุดระห่ำกูรอ31ขอแลกยอมตายดีกว่าเป็นทาสประกาศสิทธิ์ทรัมป์หยุดปะทะแลกภาษี
โหล เอาเล็กน้ำสอง ไม่หมูไม่ตับนะ ไวๆหน่อย กูใกล้จะไม่รอดละตอนนี้มาเกาหลีแล้วบ้านกูเละหมด มึงจะให้กูอยู่รอลากมะม่วงเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์ในภูมิภาคข้างๆบ้านเรานะครับการปะทะไทยกับกัมพูชาในที่สุดประกาศสิทธิ์จากปากของทรัมป์เนี่ยครับก็สามารถทำให้การปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาตอนนี้มันยุติลงแล้วนะครับเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาโดยในโพสต์สื่อ Truth Social ของทรัมป์เนี่ยครับประธานาธิบดีทรัมป์แห่งอเมริการะบุนะครับว่าเขาได้พูดคุยกับทั้งรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยและนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาโดยอ้างความรับผิดชอบต่อข้อตกลงหยุดยิงระหว่างทั้งสองประเทศนี่แหละครับที่บรรลุในมาเลเซียเมื่อวานนี้โดยประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวเสริมนะครับว่าเขาได้สั่งการให้คณะผู้แทนการค้าของเขาเริ่มต้นการเจรจาเรื่องการค้ากับกัมพูชาและไทยใหม่พร้อมระบุเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้ผมได้ยุติสงครามหลายหลายครั้งภายในเวลาเพียง6เดือนผมภูมิใจที่ได้เป็นประธานาธิบดีแห่งสันติภาพดูเหมือนว่าทรัมป์นี่แหละครับกำลังจะเดินทางเข้าใกล้รางวัลโนเบลรางวัลแห่งสันติภาพเข้าไปทุกทีทุกทีประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาและสั่งการให้คณะเจรจาการค้าของเขาเริ่มต้นการเจรจาอีกครั้งหนึ่งสหรัฐไม่ได้มีส่วนร่วมในการเจรจาสันติภาพกลายเป็นผู้สังเกตการร่วมกับจีนนะครับและสั่งการให้ ดำเนินการผ่านช่องทางผ่านอาเซียนอเมริกากำลังใช้นโยบายการค้าเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นหัวใจของทุกประเทศในโลกใบนี้ เป็นอุปกรณ์สำคัญในการต่อรองการเจรจาการแสดงผลงานของเครื่องบินอาวุธของอเมริกาโดยเฉพาะเครื่องบิน F-16 ของไทยนี่แหละครับแม้มันกำลังเข้าสู่วัยคุณปู่แต่มันกลายเป็นกำลังสนับสนุนหลักภาคพื้นดินจนสามารถยึดพื้นที่ทั้งตัวปราสาทและบริเวณปราสาทตาควายกลับคืนมาได้ จากการที่ F-16 นี่แหละครับสามารถเข้าไปหย่อนไข่ 2,000 ปอนด์และก็ 5,500 ปอนด์ พร้อมกับการประกาศก้าวของทหารที่ระบุนะครับว่ากูรอ31ขอแลกจากรอ31ลพบุรีที่ถูกฝึกมาอย่างโหดหินนะครับ ในสนามรบจริงเลยครับปราสาทตาควายได้กระโดดออกจากบังเกอร์ยืนแลกหมัดแบบถวายชีวิตเพื่อแผ่นดินเกิดจนสามารถยึดคืนมาได้หลังถูกเขมรยึดครองกว่า10ปีจนทำให้ต้องพลีชีพในที่เกิดเหตุ4นายกลายเป็นปีวีรกรรมสุดยิ่งใหญ่ของทหารไทย ในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนการหยุดยิงเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมาสถานการณ์ล่าสุดแม้จะยังไม่มีการยืนยันพื้นที่รอบตัวปราสาทตาควายอันเนื่องมาจากว่าทหารต้องถอนกำลังออกก่อนที่การปฏิบัติการของ A16 เนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นว่าแสงสว่างทั้งปานเลยครับของกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน BHQ ละลายคาพื้นที่ปราสาทตาควายหลังถูกทิ้งไข่เบอร์0ขนาด 2,000 ปอนด์2 ลูกและเบอร์ไข่เบอร์3ขนาด500 ปอนด์อีก6 ลูกรวมน้ำหนัก 7,000 ปอนด์กว่า 3.1 ตันนะครับซึ่งต้องรอดูผลการเคลียร์พื้นที่ในตอนเช้านี้เลยครับท่ามกลางกับระเบิดที่เกิดขึ้นที่กับระเบิดที่มีเพียบที่เขมรนำมาวางไว้ปัจจุบันนี่แหละครับทหารไทยพลีชีพในเหตุการณ์รบครั้งนี้ไปแล้ว11 นายและดูเหมือนว่าการเจรจา การค้ารอบใหม่ที่ทรัมป์นี่แหละครับต้องการหยุดยิงนั้นกับทั้งพม่าและไทยนั้น F16 อาจจะกลายเป็นข้อต่อรองการเจรจาสำคัญซึ่งลึกๆแล้วไทยนั้นก็อยากได้เหมือนกันจากการที่มันแสดงผลงานได้อย่างดีเยี่ยมในเหตุการณ์ในครั้งนี้ ท่านผู้ฟังครับแม้ว่าสถานการณ์ในเวลาปัจจุบัน 8 โมงกว่าๆเกือบ 9 โมงนี่แหละครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลังเที่ยงคืนมาแล้วมันก็จะยังมีการหยุดยิงนะครับยังมีการยิงปะทะกันประปรายอันเนื่องมาจากว่าทหารกัมพูชาเนี่ยแหละครับยังต่อแย่ไม่เลิกสถานการณ์ในปัจจุบันนั้นมีรายงานการยังยิงการปะทะกันอยู่จากการที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแหละครับยังไม่สามารถยุติได้สนิทใจโดยเฉพาะกัมพูชานั้นยังมีการต่อแยอยู่เนืองๆท่านผู้ฟังครับนักวิชาการจีนวิเคราะห์ได้ถึงแก่นแท้นะครับว่าฮุนเซนนั้นทำสงครามทั้งหมดไปนี่เลยครับเพื่อลูกชายของเขาเขาสร้างความขัดแย้งเรื่องพรมแดนเพื่อเสริมสร้างจุดยืนของลูกชายสร้างภาพให้ชาวเขมรศรัทธาปูทางลูกชายเขาสืบทอด อำนาจต่อไปท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองอย่างหนักเหมือนกันไทยนี่นะครับโดยฮุนเซนนั้นยอมแลกทุกอย่างเพื่อลูกชายของเขาแม้จะต้องทะเลาะกับทุกประเทศในอาเซียนก็ตาม ซึ่งดูเหมือนไม่เห็นด้วยกับการกระทำของฮุนเซนกลายเป็นกระแสทั่วโลกที่ไม่ยอมรับกัมพูชาในปัจจุบัน ฮุนเซนนะครับกำลังสถานการณ์เนี่ยแหละครับชิงความได้เปรียบในการรักษาความเหนือกว่าของตัวเองในการรักษาหม้อข้าวของตัวเองก่อนหน้านี้ฝ่ายไทยเองโดยรัฐบาลปัจจุบันนี่แหละครับก็ไปอาศัยใบบุญจากความช่วยเหลือนะครับของกัมพูชาเองในช่วงที่ไทยมีความขัดแย้งกันนะครับกัมพูชาก็เลยได้ประโยชน์โดยเราเองเลยครับถูกบุญคุณค้ำคอจนมาแตกหักเรื่องบ่อนคาสิโนการทุบทุนจีนเทานี่แหละครับการทุบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขณะที่ฝ่ายคุมกำลังทางทหารนั้นก็ต้องการเอาใจจีนจึงยั่วยุไทยอย่างหนักเพื่อทดสอบอาวุธจีนและสนามรบไทยนี่แหละครับกับกัมพูชาล่าสุดนั้นมันกลายเป็นสนามประลองกำลังระหว่างอาวุธของอเมริกากับจีนอีกสนามหนึ่งซึ่งลึกๆแล้วนะครับอาวุธไทยนั้นส่วนใหญ่นั้นเป็นของอเมริกา และเทคโนโลยีตะวันตกเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีจีนปนบ้างช่วงหลังๆแต่ส่วนใหญ่แล้วยังเป็นของอเมริกาทั้งนั้นนี่แหละครับการศึกครั้งนี้นี่ครับจึงเป็นการใช้อาวุธของอเมริกาเป็นด้านหลักเพราะว่ามันไว้ใจได้มากกว่าอาวุธของจีน ท่านผู้ฟังครับกัมพูชานั้นพยายามเลียนแบบพฤติกรรมของปูตินนั่นก็คือการหน้าไหว้หลังหลอกเชื่อถือไม่ได้การพูดคุยในโต๊ะเจรจาอย่างหนึ่งแต่การปฏิบัติจริงก็เป็นอีกแบบหนึ่งทั้งที่กำลังของตัวเองนั้นเทียบกับไทยแล้วสู้ไม่ได้ต่อแยไม่เลิกทำตัวเหมือนกลุ่มฮูตีนักรบรองเท้าแตะกลายเป็นไทยต้องสั่งสอนให้หลาบจำไทยเรานั้นหวังว่าจะทำให้กัมพูชานั้นหมดความซ่าไปสัก 10-20 ปีโดยการจะถล่มให้หนักนะครับเอาให้หมอบแล้วค่อยเจรจานะครับแต่น่าเสียดายผู้ใหญ่ทำเข้ามาห้ามทัพเสียก่อนไม่งั้นไทยอาจจะไปยึดไปถึงเขาพระวิหารก็เป็นไปได้หลังปล่อยให้เขมรมายึดนะครับหลายพื้นที่พร้อมกับตั้งป้อมคาสิโนมากมายภายในรัฐบาลของประยุทธ์เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ท่านผู้ฟังครับสำหรับวีรกรรมที่สร้างชื่อเสียงให้กับร31รอนะครับในค่ำคืนสุดท้ายก่อนที่จะมีการหยุดยิงนี่แหละครับโดยทหารราบที่31รักษาพระองค์ร31นี่แหละครับยอมแลก5นาทีสุดท้ายก่อนถึงเส้นตายหยุดยิงยืนประจันหน้ากับผู้ลุกลานเพื่อปกป้องพื้นดินไทยแบบถวายชีวิตได้มาด้วยชัยชนะเหนือปราสาทต่อควายท่านผู้ฟังครับยอมตายดีกว่าเป็นทาสคือคำสัตย์จากเหล่าทหารกล้าแห่งกรมทหารราบที่31รักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนก กาธิเบศรนะครับพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชบพิตรนะครับตามเวลานี่แหละครับเมื่อเวลา 00.20 น.ทหารไทยสามารถยึดปราสาทตาควายคืนได้แล้วโดยทหารร31นี่นะครับลุกออกจากบังเกอร์ลุยต่อหน้าข้าศึกพร้อมตะโกนลั่นกู31กูรอ31ขอแลกตีกำลังพลเข้ายึดทำให้กำลังทหารพลทำให้กำลังพลบาดเจ็บพอสมควรชื่อเต็มของร31ก็คือกรมทหารราบที่31รักษาพระองค์ซึ่งก็จะเป็น กรมทหารราบที่31รักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับเป็นหน่วยของทหารของกองทัพบกไทยรักษาพระองค์ในสมเด็จพระบรมราชนทิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับบรมนาถบพิตรนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลกลับใหญ่อำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีซึ่งยืนแลกหมัดจนวินาทีสุดท้ายนะครับก็ต้องกราบใจรอ31จนได้รับชัยชนะในเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับวีรกรรมของท่านนั้นจะเป็นตำนานให้ลูกหลานสืบไปต้องขอขอบคุณทหารทุกนายที่ร่วมรบจากหัวใจคนไทยทุกคนไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดวีรกรรมสมรภูมิปราสาทตาควายจะเป็นตำนานเล่าขานสืบไป ในภายหน้าไปตลอดกาลนานเท่านานท่านผู้ฟังครับ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ